คลิปนี้นะครับก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในส่วนของเทวดาชั้นที่1นะครับ หรือว่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา หรือว่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของนางไม้กับแม่ย่านางนะครับ คลิปนี้ก็เป็นข้อที่3นะครับในส่วนของเทวดานะครับ ก็คือนางตะเคียนครับ นางตะเคียนนี่แหละครับเป็นเทวดานะครับ ไม่ใช่เป็นภูตผีวิญญาณหรือว่าปีศาจร้ายอะไรเลย เป็นเทวดาครับ เทวดาชั้นจาตุมหาราชด้วยเพียงแต่ว่าเป็นเทวดาชั้นต่ำชั้นล่างเท่านั้นเองครับ จึงต้องมาอาศัยอยู่ในต้นไม้ ถ้าเป็นนางตะเคียนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่านางตะเคียนไปเลยก็คือเทวดาผู้หญิง แต่ถ้าเป็นเทวดาผู้ชายเนี่ยว่าลูกกระเทพนะครับ เป็นลูกกระเทพตะเคียน ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้ยินในส่วนของลูกกระเทพตะเคียนเท่าไหร่เราก็จะรู้จักกันแค่นางตะเคียนนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ไว้เลยว่านางตะเคียนเนี่ยคือเทวดานะครับ ไม่ใช่ภูตผีปีศาจนะครับ ความแตกต่างของนางตะเคียนกับนางไม้แล้วก็แม่ย่านางก็คือว่านางตะเคียนเนี่ยจะสิงสถิตแล้วก็อาศัยอยู่ในต้นตะเคียนเท่านั้นครับ จะไม่อาศัยอยู่ในต้นไม้ชนิดอื่น ไม่อาศัยอยู่ในต้นโพต้นไทรหรือว่าต้นสักทองหรือว่าต้นไม้ใหญ่ชนิดอื่นจะไม่ไปเลยครับ จะอยู่แค่ต้นตะเคียนเท่านั้นครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าอำนาจของกรรมเนี่ยกำหนดให้นางตะเคียนเนี่ยต้องอยู่กับต้นตะเคียนเท่านั้นครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่2ต้นตะเคียนเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวแล้วก็มีแก่นภายในที่แข็งแกร่งมากเลย ซึ่งเหมาะกับเทวดาที่ต้องการอาศัยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อิงแอบอยู่กับตัวของตัวต้นไม้ที่มีคุณภาพที่แข็งแรงนะครับ ไม่ผุพังง่ายๆ แล้วนางตะเคียนเนี่ยจะแตกต่างกับตัวของนางไม้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้านางไม้เนี่ยต้นไม้นั้นถูกตัดไปหรือว่าทำลายไปนางไม้ก็จะไปหาต้นไม้ต้นใหม่สิงสถิตอยู่ต้นอะไรก็ได้นะครับ แต่นางตะเคียนไม่ใช่นะครับ นางตะเคียนเมื่อมนุษย์ตัดต้นตะเคียนไปแล้ว แล้วนำไปทำเป็นเสาบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนของมนุษย์เนี่ย นางตะเคียนก็จะสิงสถิตอยู่ในนั้นแหละครับ อยู่ในเสาต้นนั้นโดยที่จะไม่ไปหาต้นใหม่ จะอยู่ต้นนั้นตลอดไปจนกว่าเสาต้นนั้นเนี่ยจะผุพังหรือว่าถูกไฟไหม้ไปถึงจะย้ายต้น แต่ถ้าไม่ถูกไฟไหม้ หรือว่าไม่ได้รับอันตรายจากตัวของไฟหรือว่า ตัวของสิ่งปลูกสร้างถูกทำลายไปเนี่ยนางตะเคียนก็ยังอยู่ในเสาต้นนั้นตลอดไปครับ จนกว่านางตะเคียนจะหมดอายุไขนะครับ นี่คือเป็นเงื่อนไขของ เทวดาประเภทตะเคียนนะครับ จึงทำให้เราเนี่ยจะเห็นพวก นิตยสารหรือว่าข่าวในเรื่องของภูตผีวิญญาณเนี่ยบอกว่ามีผู้หญิงออกจาก เสาตะเคียนนะครับ หรือว่าจะเห็นเป็นรูปร่างต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องของ ตัวของนิยายหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆนะครับแต่ในเชิงหลักธรรมแล้วเนี่ย ต้นตะเคียนหรือนางตะเคียนเขาจะไม่ออกมาง่ายๆหรอกครับเขาจะอยู่ในวิมานของเขาตลอดเวลาครับน้อยครั้งมากเลยที่จะออกมานะครับ เพราะว่าเขามีบุญญาฤทธิ์ของเขาอยู่แล้วแล้วก็เขาได้อาศัยอยู่ในแก่นไม้ตะเคียนเนี่ยเขาจะมีวิมานทิพย์อยู่ข้างในอยู่แล้วครับเขาจึงไม่ค่อยได้นิยมออกมาเท่าไหร่แต่ให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ไว้ว่านางตะเคียนคือเทพนะครับเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นลูกเทพประเภทตะเคียนแล้วเขาจะไม่ย้ายต้นไม้ไปเรื่อยๆเขาจะอยู่ต้นไม้ประเภทเดียวคือต้นตะเคียนแล้วก็ถึงจะถูกตัดเขาก็จะ ยังอยู่ในตัวของ เสาต้นนั้นอยู่ตลอดเวลาครับจนกว่าจะถูกไฟไหม้อันนี้เป็นข้อที่3นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อในข้อที่4นะครับ